สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการพาเที่ยวอเมริกาวันนี้นะคะจิวจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารเช้าแบบอเมริกันแท้ๆเลย ร้านชื่อ Lou's Diner ค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ Lou's Diner นะคะ ก็อยู่ที่เมือง las vegas วันนี้ก็อยู่กับจิวนะคะ เหมือนเดิมที่ las vegas ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ วู้ต้อง นี่ก็ บรรยากาศข้างในร้านนะคะ ถ่ายให้ดูรอบๆร้านก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับทานอาหารข้างในกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นaward นะคะที่ร้านได้นะคะ เห็นไหมคะ Best City Lou's Diner Lou's Diner Coffee Shop นะคะ เขาก็ได้รางวัล มากมาย Best of Best Award ว้าว คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าเป็นร้านสไตล์อเมริกัน breakfast แท้ๆเลยนะคะ ร้านก็ยุ่งมาก Won't you stay just a little bit longer? Please, please stay just a little bit more.
จิวก็ร้องเพลง Stay นะคะ ยุค 1980 ตอนเด็กๆเนี่ย ตอนที่ยังเป็นเด็กประมาณ 4-5 ขวบได้ คุณพ่อก็ร้องเพลงนี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็เต้นไปรอบๆห้องก็ประทับใจมาก ร้านเขาก็เปิดเพลงนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยก็เป็นยุค 80 หมดเลย
คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่า ตกแต่งสไตล์อเมริกันแท้ๆเลย เหมือนแม่บ้านอเมริกันตกแต่งนะคะ นี่ก็เป็นสภาพรอบๆร้านนะคะ ดูดีมากเลย เหมือนเข้ามานั่งในบ้านของใครสักคน อเมริกันนะคะCan I have hot coffee? เดี๋ยวเราก็จะมาดูเมนูกันนะคะ
Water is fine.
ก็ coffee นะคะ
Homemade jam. Homemade jams and crackers. This is cherry, strawberry, tropical, and pineapple, all homemade.
Thank you so much, sir.
All homemade, you guys.
มาให้เรา taste นิดหน่อยนะคะ เป็นแบบ homemade jam homemade jam นะคะ ก็มีแบบ strawberry cherry what is this?
Maybe peach or something.
Peach or something, pineapple, yeah, I can't remember also.
เดี๋ยวเราก็มา ชิมกัน
Oh, I forgot to video the cups over there for sale.
Yeah. No, those are regulars. So yeah, people who come in all the time, they bring their cups in.
Oh, just a regular. Oh, I see.
Oh, you can bring your cup and put it over there.
<laughs>
Yeah, and there's stuff down the hallway too if you want to take it down the hall.
Oh yeah, sure, of course. นะคะ ก็เป็นถ้วยที่ลูกค้าเอามาแขวนเอาไว้เหมือนเป็นที่ระลึกให้ร้านก็ทำให้เห็นว่าร้านเนี่ยเขามีแฟนคลับเยอะจริงๆนะคะ ถ้วยที่เห็นนี่ก็คือเป็นถ้วยที่ลูกค้ามาแขวนหมดเลย เอามาจากบ้าน ฝรั่งที่นี่เขาก็มีธรรมเนียมอะไรแปลกๆนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นแบบที่นั่ง bar stool นะคะ ก็คือแบบดูคนทำอาหารได้ในครัว ร้าน busy มาก เป็นร้านสไตล์อเมริกันนะคะแท้ๆเลยตอนเช้าทำอาหารนะคะ แล้วก็อาหารก็ออกจากมาทางนั้น แล้วก็เตรียมอาหารพร้อมเสิร์ฟนะคะ มีคนอ่านตั๋ว ร้านก็ยุ่งมากเราจะเดินมากไม่ได้นะคะ เกะกะคนนี่นะคะก็แพนเค้ก Denver omelet แล้วก็เบคอนนะคะ ของจิวก็จะเป็น club sandwich นะคะกับเฟรนช์ฟรายโอ้ยอาหารอเมริกันนี่มันอ้วนจริง ๆ เลย กินแล้วอ้วนนะคะ แต่ว่ามันก็อร่อยอ่ะ โอ้คุณผู้ชมดูน่ากินมาก homemade jam What you got? This a strawberry? เป็น homemade jam strawberry เขาให้เราลองชิมนะคะ ถ้าทางเขาก็จะขายเป็นขวดด้วยที่นี่ You give me one? โอเค เดี๋ยวเราจะมาชิม homemade jam กันนะคะ รสชาตินะคะ อร่อยมากเลย คือแบบหอมสตรอเบอรี่สดๆ เหมือนเขาเพิ่งทำเลยอะค่ะ รสชาติสดใหม่มาก เป็นแยมที่รสชาติแบบ คือไม่เหมือนขายในขวดบ้านเราเหมือนแบบกลิ่นสตรอเบอรี่สดนี่หอมฟุ้งขึ้นมาเลยอะค่ะ How the omelette?
Very good, thank you.
ชิม club sandwich ของเรานะคะ ก็เขาก็เสียบเป็นไม้มาอย่างนี้เป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้เป็น turkey club sandwich นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน club sandwich นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวมาลองชิมกันเลย คุณผู้ชม club sandwich นี่อร่อยมากเลยอะค่ะเป็นแบบสไตล์อเมริกันแท้ๆเลยคือแบบเบคอนนะคะ ที่เห็นก็คือกรอบมาก แล้วก็คือไม่มีน้ำมันเลยแบบรีดน้ำมันออกไปหมดแล้ว ทอดจนแบบน้ำมันแห้งหมดแล้วคือกรอบอร่อยมาก แล้วก็ซอสที่อยู่ในแซนด์วิชนี่นะคะ เป็นซอสอะไรไม่รู้แต่ว่าอร่อยมากๆเลย แล้วก็ มะเขือเทศชิ้นใหญ่ๆเนี่ยทำให้มีความชุ่มฉ่ำของแซนด์วิชเนี่ยออกมา แล้วก็ขนมปังเนี่ยกรอบกำลังดีเลยนะคะ อร่อยมาก คือร้านนี้เป็นร้านอเมริกัน diner ที่มืออาชีพมากทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมวิปครีมกับแพนเค้กกันดูนะคะ กินนี่คำหนึ่งอร่อยมาก It's the peach ฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นพีชนะคะ แยมพีช เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู เป็นแยมพีช homemade นะคะ นี่นะคะ
Oh, maybe it's raspberry. I don't know.
Yeah, maybe it's raspberry. นี่นะคะพีชแจมวิปครีม แล้วก็บลูเบอรี่เดี๋ยวจะกินโชว์ให้คุณผู้ชมดู So good. ก็เอาบลูเบอรี่ใส่วิปครีมแล้วก็ทำแบบนี้ รสชาติก็เหมือนเค้กเลยนะคะ อร่อยมาก เอาซีรัปนะคะ homemade syrup เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะบลูเบอรี่แพนเค้กนะคะ เขาก็ใส่บลูเบอรี่เอาไว้ข้างในด้วย อย่างที่เห็นนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยบลูเบอรี่แพนเค้ก